คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
สถานการณ์และปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งรังไข่
สถานการณ์ในเรื่องของมะเร็งรังไข่นะคะ ก็เอาเป็นสถิติในบ้านเราก่อนนะคะ ก็คือถ้าสถิติในปี 2563 ของที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติเนี่ย ก็พบว่ามะเร็งรังไข่เนี่ยเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยเป็นอันดับที่ 7 นะคะ ในสตรีไทยนะคะ โดยที่อันดับที่ 1 2 3 ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็ตัวของมะเร็งปากมดลูกค่ะ ส่วนผู้ป่วยมะเร็งรังไข่รายใหม่ๆของโลกจากสถิติในปัจจุบันนะคะ ก็พบอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่ารายต่อปีนะคะ จากตัวเลข 300,000 กว่ารายต่อปีเนี่ย ก็จะพบอัตราการเสียชีวิตที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 27,000 รายต่อปีค่ะ ก็ที่ชัดเจนสุดๆจริงๆ ก็คือในเรื่องของประวัติทางพันธุกรรม หรือว่าประวัติครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของญาติสายตรงที่เป็นมะเร็งรังไข่เอง รวมถึงมะเร็งมดลูกค่ะ แล้วก็มะเร็งลำไส้ ในกลุ่มคนไข้ผู้หญิงที่อายุค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยถ้าจะพบได้บ่อยที่สุดก็คือในช่วงกลุ่มอายุประมาณ 50 ถึง 79 ปีค่ะ ในตัวของประเทศไทยเองจากสถิตินะคะ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่แบบอาจจะเจอได้นะคะ ก็ในกลุ่มของหญิงที่ไม่เคยคลอดบุตรมาก่อน อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ